โอเคทุกคน part สองต่อจาก part ที่แล้ว ตีหมาป่า เราเจอถ้ำกับหมาป่าอีกทั้งตี้เลยเป็นกองทัพ
เอาเนี่ยนะ แต่ตัวสุดท้ายอะ
เป่าเต็ม
เอาดิเนี่ยเอาพี่พี่พี่เอาพี่เอามาดิเดี๋ยวผมจะตายผมจะตายผมจะตาย
มันติด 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 อะไรอะไรไหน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 วะแล้วอยู่ไหนไหนไหนนะกุญแจดอกกุญแจดอกอีเปิดถ้ำเลย เด็กน้อยลุกขึ้นมา เอาใส่ถุงแล้วแล้วเดี๋ยวเราจับเด็กยัดใส่ถุงกันนะ
โอ้โห
โหดร้ายจังวะ
โหดมาก
อู้เพชรใช้เลย
เด็กมันความสามารถของเด็กคืออะไรรู้ไหมพี่
อะไร
เดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กคนที่สองกันนะพี่นะ
แวะแป๊บหมาป่าอยู่ไหนหมาป่าอยู่ไหน
พี่พี่มีไรเฟิลเลยใช่ไหม
ฮะโอ้ยมีอะไรนะ
ตามผมมาพี่
แป๊บนึง
พี่ตามผมมาพี่
แป๊บนึง
พี่ใช้หนังหมาป่าปกติไปยังถ้าใช้ไปแล้วมันต้องใช้หนังหมาป่าอัลฟาที่เป็นหนังหมาป่าตาแดงอะ
เหรอ
ตามมาตามมา
Let's go
พี่มีไรเฟิลแล้วใช่ปะ
นี่
ตามผมมาเลยผมมีคู่ไหนพี่มีไรเฟิล
เรามีไรเฟิลแล้วทุกคนใช้การอุ๊ย reload แป๊บเป่ง
นี่หนังหมาป่าอัลฟาที่ผมบอก
อ่าแล้วไงต่อ
ไม่ให้หาเอง
ไหนอียาไอเด็กนี่แม่ง
พี่พี่พี่
อ๋อ
พี่พี่ยิงแล้วพี่ถอยพี่ยิงพี่ยิงแล้วถอยหลังพี่ยิงแล้วถอยหลังอะแล้วพอพี่ได้กุญแจสีฟ้ามาพี่พี่ก็ช่วยเด็กนั่นแหละต้องการอัพถุงจนกว่าแม่งจะหายไปแต่ตอนนี้ผม
ได้กุญแจแล้ว
yes กุญแจแม่งพอพอผมอัพถุงเป็นนั่นเป็นว่าระดับแบบว่าสูงแล้วอะสูงสุดแล้วอะได้กุญแจแล้วก็ช่วยเด็กดิรออะไรพี่แม่งจะ
เออ โอเคโอเคช่วยเด็กช่วยเด็กช่วย
ถุงหายบักแล้วถุงหายบักแล้วได้เวลารูดของ
แล้วไงต่อพี่ต้องรีบกลับใช่ไหมพี่ต้องรีบกลับใช่ไหม
ใช่
ในนี้มีไรเฟิลอีกกระบอกหนึ่งเสียดายที่หยิบไปไม่ได้นะครับ เพราะงั้นก็ว้ายตกใจเหี้ย
เออใครหยิบไปไม่ได้ผมดู
กลับเถอะ กลับเร็ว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 
ไปก่อนเลยผมไม่กลัว
โอเคกลับเลยกลับเลยกลับเลย
วัดอีไดมอนด์
โอ้ไม่นะพี่ยังไม่ได้แลกของเลย
กูกดวันนี้มีคนมาโจมตีเหรอ
มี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  ไอ้หน้าตาแปลกประหลาดอีกแล้ว
ผมได้ไดมอนด์มาเฉยเลยเฮีย เออแดกเลย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้แลกของเลย
มาแล้วผมมาแล้ว
มันมาแล้ว
จีกวางก่อนเลย ตามหมดยังอ่ะ
หมดแล้วมั้งหรือเปล่า
คุณนายผมเหลือเก้าสิบ ทางเดียวคือ มีสองทางหนึ่ง ตายสอง กองไฟดับ นั่นแหละ
อ้าว โอเคทุกคนงั้นภารกิจภารกิจ
คือยังไง
อี พี สองง่ายๆเลย จับเด็กยัดถุงให้ครบสี่คนจบ อะไรห้องน้ำชายไปเลยอุ้ย ว้าว broken microwave
เก็บมาเก็บมา
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วอุ้ยบ้าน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 แวะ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  จังหวะนี้มันต้องแวะ
ห้องน้ำหญิงมีกล่องห้องน้ำหญิงมีกล่อง
เอ้ยหมาป่าไอ้บ้าเอ้ย โย่
ใครเขาล้อรถมาไว้เลยครับไปห้องน้ำหญิงวะ
เออ
โอ้โหหมาป่าอ่านภาพพี่ไม่บอกกันเลยด้วยนะ
เออโย่โย่โดนกับดักโอ้โอ้ ไฟว่าโอ้ย โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้กับดัก
เออไม่โปรดกิจกรรม ไม่โปรดกิจกรรมหน่อยเหรอโปรโมทอ่ะ
ฮะ
ไม่โปรโมทกิจกรรมหน่อยเหรอ
กิจกรรมเหรอโอ้ยยางเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยกิจกรรมมีโปรโมทไปในเฟซแล้วเดี๋ยวจะจัดในเพจต่อด้วย
กลับก่อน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 มืดแล้วมืดแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งตามมาแล้วมันวิ่งตามมาแล้วเห็นลูกตามันเรืองแสงวิ่งตามมาแล้วนี้
เหมือนไฟแนนซ์เฟดดี้อ่ะพี่
อืม หน้าตามันหลอนไปเยอะ
หลอนยา มันไล่ใครไม่ได้มาไล่กูแทน เอาแม่งดิเนี่ย ยิงแม่งนี่ ไล่กูจังเลย
มา
พี่ไล่เก็บไอ้พี่ไปใส่ก็ได้นะ นี่นี่นี่มายี่สิบสามวันแล้วที่ผ่านยี่สิบสามวันกูจบเด็กคนที่สี่
ถือว่าเร็วไหมถือว่าเร็วไหม
ถือว่าเร็วอยู่นะแต่ไม่รู้แต่เราไม่ได้จับเวลาไว้ดิ เออเราเลยแหละเราเลยไม่รู้ว่าเราเราจะจบเกมเราจบเกมภายในกี่นาที เป็นเพราะเราเราเจอกล่องแดงด้วยไงพี่เกมมันเลยง่ายขึ้น
อืม
กล่องแดงคือกล่องที่แรที่สุดเลยนะ มันจะ drop ของแล้วจะ
ถึงบอกไงย้อนแย้งจังเลย
เหล็กฟูจะขาดไม้ โคตรย้อน พี่มันจะมืดแล้วนะพี่ไปเลยอะ
อืม เอ้ยโย่ใครจะมาตีเราคืนนี้เอ่ย
ใช่เหรอ
มันบอกคืนนี้จะมีคนมาโจมตีเรา
มันคงไม่มีโอกาสแล้วพี่ วาระสุดท้ายมึงมาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว reload รอละยืนข้างบนเนี่ยแหละ
ยืนอยู่กองไฟเลยเฟี้ยวคอ
ไม่สนรู้นะไอ้กลุ่มเดิมมาเลยไหน
งาม พี่ฟังหลายคลิปอยู่ที่คุณ
เอ้ย ไอ้โย่ไอ้กวางตัวเดิมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยยิงเหรอยิงเหรอ เดี๋ยวนี้สวนเดี๋ยวนี้สวน ปืนพก ปืนพก
มึงเจอกูไหน นี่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 
อ๋อได้แล้วนะ กี่ที
ไป ฝนตกนั่นไง
สายฟ้าด้วย
หมีที่พี่ตามหาหมีที่พี่ตามหา
เปี้ยงโอ้ชิต ยิง ยิง
เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวย ดอกอันเดียวได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเจอไอ้ เจอรัง
โอ้ ย หูเนื้อกระจายตู้ม แตกเป็นเลโก้เลย
มันมีกระสุนแล้วนะ
ที่มีอ้ว
ขอใช้มันนี่ก่อนแล้วกัน
กระสุนในนี้หมดไม่เป็นไรมีรีโวลเวอร์ปืนพกยังเหลือ แต้มหลัง เฮ้ยเติมด้วย
พี่ถอยก่อนนะ พี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อนพี่พี่กลับไปบ้านก่อนพี่กลับไปบ้านก่อน
อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว จะเสร็จภารกิจเราแล้วหาเด็กให้ครบสี่คน เราเล่นมาทั้งหมดตอนนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่ละ
อ่ะพี่พี่วิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ไปแล้วไปแล้ว
พี่วิ่งอ้อมอ้อมหลังไอ้ภูเขามาก่อนพี่พี่มายิงหมีตัวนี้ก่อนแล้วพี่ก็ยิงหมีอีกตัวหนึ่งอ่ะอย่าอย่าเพิ่งยิงหมีก็คอสีดำนะ
ยี่สิบแปดแล้วทุกคนยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดคูณสี่นะ
พี่อ้อมพี่อ้อมมายิงหมีตรงนี้ก่อนพี่อ้อมพี่อ้อมพอหลังหลังเขามาแล้วมายิงหมีตรงนี้ก่อน เออนั่นแหละพี่พี่เดินเดินตรงมาเลยเดินตรงมาตรงมาเรื่อยๆเลยไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะไม่ต้อง
จุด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 
ดูแมปอยู่
อ๋อมันแหลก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 
แต่ได้ไง
frame rate ตก frame rate ตก frame rate ตกเดิน
ไอยพี่พี่ระวังตาย
หนีตายแล้วโอเคที่เหลือก็ไม่น่ากลัวอะไร
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เฮ้ยศพเรามี bandage ป่ะ
มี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 
อืม มีหมีอยู่ปะน่ะ
มีมีอยู่มีอยู่มีหมี
เยอะไหม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวปั๊มยาแล้ว
แต่มีตัวแต่มีตัวหนึ่งอะเลือดโลแล้ว
อืม ไหนไปหนึ่ง frame drop frame drop
มีตัว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูแล้วกูเกิดก่อนเจ๊ แสนขวาน
โอเค
ยิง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  ถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย สวย อีกตัวนี้อีกตัวนึง เอาละครับพระเอก อย่าใช้ recover อย่าใช้ recover
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแค่นี้มีแค่นี้มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้
มาชุบผมเลยมาชุบผมเลย เปลี่ยนไหมมันยืนมองอยู่นะ
ฮยา เรียบร้อยเด็กคนสุดท้ายลักพาตัว อีมานี่ เรียบร้อยครับทุกคน
ตรงนี้ตัวนี้
กลับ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 
ผมเปิดกล่องจะเสร็จอยู่แล้ว พี่ยืนบังโอ้โห จบเลยกู
อืม ไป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  จบคลิปแล้ว จบคลิปแล้วทุกคน เจอเด็กสี่คน เรียบร้อย แต่ตอนนี้กลับให้รอดก่อนไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
อืม
รอดไหมนะ
จุกอยู่จุกอยู่จะไปเอาของ
เออเออ วิ่ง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องวิ่งละ ไม่ได้ละ
โอเคถึงแล้ว
เจอกวาง กวางวิ่งโคตรไว
โอเค ทีนี้ก็ครบสี่คนแล้วนะทุกคน อ่า ก็
พี่พี่พี่
อืมอะไรอะ
พี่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 มาช่วยมาช่วยตันมาช่วยตันหน่อยกวางกวางวิ่งไวจัด
เฮ้ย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  ไหนไหนกำลังจะปิดคลิปเลยมาช่วยปิดคลิปหน่อยเร็ว จบภารกิจแล้วเร็ว ไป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  เฮ้ยไอ้กวางน่ารังเกียจ โอ้ ไป มายืนจบคลิปเลยเต็มน้องเร็ว
อาหารจะตายพี่ผมจะตายไม่มีอาหาร
ใจเย็นน้องมาช่วยพี่ปิดคลิปหน่อยเร็วมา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  บ๊ายบายหน่อยเร็ว มานี่เราเต็ม
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ขอขอรีเลือดก่อน
จบแล้วอีเวนต์จบแล้ว ปิดคลิปแป๊บนึงจบอีเวนต์แล้วเนี่ยจบพอดีเลยหา challenge ครบแล้วสี่ตัว สี่ตัวบาทมาแล้วเต็ม
จะตายแล้วพี่พี่แต่ก็ ยื้อครับผมยื้อ
อืมบ๊ายบายทุกคน อี พี สองของเล่นกับเพื่อน Play with Friend นะ เจอกัน
อ่า